โอ้พี่ดูดีดิดูดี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 
หืมพี่โดมกดอีกแล้ว
เด้งหนึบเด้งหนึบเลยครับลองคิดดูว่าถ้าเกิดว่ามันตกไปเนี่ยไม่มีตัวซับแบบนี้มันจะเป็นยังไงโทรศัพท์เราพี่
โอ้โหเหมือนเอาตะปูมาตอกโทรศัพท์อะนะ
<laughs> เคส Torras นะครับนะตัวนี้เป็นเคสกันกระแทกนะครับมีอยู่ด้วยกันนี่สี่ทิศทางเลยเพื่อนๆจับถนัดมือด้วยและนี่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 พี่วงแหวน
โอ้โหสบายเลยทีนี้
MagSafe ของเขา
อ่า
มันเรียบมันเนียนมันกริกเลยแล้วแปะเข้าไปแบบนี้นี่
โอ้โหพอดีเรียบสนิทกับหลังเคสเลย
สวยอะพี่
เฮ้ย
คือเป็นเคสแฟชั่นที่ฟังก์ชันของการใช้งานเนี่ยทำในส่วนของการแบบว่าป้องกันเรื่องของการตกกระแทกได้
โอ้โหทั้งบางทั้งกันกระแทก
ใช่ครับนะรุ่นนี้นะครับก็เป็นสี colorful แบบมาแบบสวยๆเลยอย่างที่บอกครับจุดเด่นเขาดึงออกมาได้หมุนได้สามร้อยหกสิบองศาง่ายๆเลยเดี๋ยวนี้คือโทรศัพท์ฟังก์ชันของการวางใช้งานต้องวางแบบนี้
อืม
หรือจะปรับแนวนอนแบบนี้ก็ได้
โอ้โหได้ทุกทิศทางนะ
พี่แล้วดูงานละเอียดของเขาเห็นตรงนี้มา dot matrix กับพี่
อ่า
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ปุ๊บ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 จับได้ถนัดมือเลยฮะ
โหกันลื่นได้ด้วย
บอกเลยว่าเคสตัวนี้นะครับน่าจะเป็นเคสที่ดูแลมือถือของคุณและก็เท่ไม่ทิ้งรอยนิ้วมือด้วยนะพี่
เฮ้ยสุดๆจัดเลย
Torras เข้ามาดี